อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับเซิร์ฟทดสอบนะครับก็เข้ามาเล่นยุนเจ้านะครับ คือตั้งใจว่าจะเล่นหาดาบเพื่อไปซื้อเอสเตอร์นะครับตอนแรกอะพี่มีดาบอยู่ 16,000 เอสเตอร์มัน 24,000 ครับก็เลยคิดว่าเล่นยุนเจ้าเนี่ย
To Mobile Legends!
ฆ่าเยอะๆเดี๋ยวก็ได้ดาบครับ ประมาณนั้นเพราะว่าเซิร์ฟทดสอบอะพี่ยังไม่ได้ถ้วยเลยครับอย่างถ้วยค่า25ตาย0ค่า3ตาย0ค่า7ตาย0 15ตาย0อะไรเนี่ยพี่ยังไม่ได้แล้วก็ ค่า30ก็ยังไม่ได้ครับ ก็เลยมาอัด replay ให้ดูกันนะครับ
Only the fearless heart can soar to the heavens. It would take an army to stop me.
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเฟย่านะครับยุนเจ้าแล้วก็เอสเตอร์นะครับยูโดลาไทเกียวนะครับฝั่งเราเนี่ย มี เอสเตอร์นะครับแล้วก็มอสคาร์ฟนะครับมียุนเจ้ามีเซเบอร์แล้วก็ ฟังโก้นะครับเห็นหน้าตาแปลกๆมันคือฟังโก้เวอร์ชั่นใหม่นะครับ
Fearless heart can soar to the heavens.
นี่ก็บวกกับเขาตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ แล้วก็เอสเตอร์เขาก็มีฮิวนะครับเนี่ยเขาก็ไล่ตีครับ จังหวะนี้ก็ นี่ครับไล่ตีเขาไปเรื่อยครับทะเลาะเขาไปเรื่อยครับ นี่ครับงัดเฟย่ามาให้ป้อมตีครับได้ first blood แรกมาแล้วครับ
It would take an army to stop me.
โอ้โหนี่ครับเอสเตอร์ครับ มันเป็น skill ครับที่สร้าง area ที่เป็นวงกลมที่ใหญ่มากครับแล้วก็ทำให้ศัตรูที่อยู่ในนั้น slow ครับ ซึ่งป่วนได้ดีแน่นอนครับแต่ว่า
Will not be
ก็ต้องเหนียวด้วยครับป่วนได้ก็ต้องเหนียวได้ครับเพราะว่าไม่งั้นมีโอกาสตายสูงมากเลยครับอย่างพี่เล่นเกมนี้ฝั่งตรงข้ามมีเอสเตอร์เหมือนกันพี่ก็วิ่งไล่จับเอสเตอร์ก่อนครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ฮิวเพื่อนแล้วก็มี slow ใส่เราอีกต่างหากอย่างเงี้ยเราก็เลยจำเป็นต้องจับเขาก่อนครับ นี่จะตายไม่ยอมกลับบ้านนะ
It would take an army to stop me.
ตี creep ก่อนครับ
Your impudence will not be tolerated.
ก็ดันไปเรื่อยๆครับช่วงต้นเกมยังไม่มีอะไรมากครับ แล้วมองมุมนี้ไม่ค่อยสวยนะต้องเป็นมุมล่างนะครับนี่ก็ตีป้อมครับ
Slain. Ally has been. An enemy has been slain.
ด้านล่างก็มีการฆ่ากันนะครับ ก็ผู้เล่นที่จะเข้าเซิร์ฟทดสอบได้นะครับก็ต้องเลเวล15จากเซิร์ฟจริงนะครับถึงจะเข้ามาเซิร์ฟทดสอบได้ นี่ลงทุนซื้อ skin เลยนะบางคนเนี่ยเขาเล่นในเซิร์ฟทดสอบเลยนะครับ นี่ครับเอสเตอร์ heal ให้เราครับเห็นป่ะ
Ally has been slain.
เห็นป่ะ นี่ครับเอสเตอร์ support ให้เราครับเมื่อกี้เราจะตายอยู่แล้วนะครับ เอสเตอร์ heal ให้เราบวกกับยุนเจ้าได้เลยครับ นี่เฟย่ามาครับ เฟย่ากับเอสเตอร์ฝั่งตรงข้ามมาเห็นป่ะเขาลิงก์ให้เราครับ
Only the fearless heart.
พอลิงก์ให้เราเราก็เข้าไปบวกครับมีเลือดแล้วเราก็เข้าไปตีเขาครับเห็นป่ะเฟย่าเขาก็จะไล่จับเอสเตอร์ก่อนเหมือนกันครับ นี่เราแทงมาได้ครับแต่เอสเตอร์เนี่ยเจอเอสเตอร์ฝั่งตรงข้ามนะครับใช้ skill ใส่
It would take an army to stop
นี่เราได้มา 3-0 แล้วนะครับอันนี้ยุนเจ้างัดว่าวครับแล้ววิ่งหลุดออกจากวงมาก่อนครับแล้วเขาก็เลยไปแทง creep
Your whole body is a weak spot.
สังเกตได้เลยว่าพี่จะฟาร์ม creep เรื่อยๆนะครับวิ่งแอบฟาร์ม creep ไปเรื่อย กดให้ดู item นะครับ item ชิ้นแรกเนี่ยพี่เป็นรองเท้าว่องไวนะครับนี่ยุนเจ้าจะมาช็อตเอสเตอร์ข้างหลังครับ เราเห็นพอดีครับเราก็เลยหันกลับมางัดครับ เราจะวิ่งหนีอยู่ครับนี่เอสเตอร์ลิงก์ให้เห็นปะ ก็เลือดก็เพิ่มเรื่อยๆนะครับนี่เขาลิงก์แบบ skill แรกโดยที่ไม่ได้กด ulti นะครับ เราได้ตัวที่4มาแล้วครับ item ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นวิญญาณสีโลหิตนะครับ ยังไม่ได้เลยเห็นปะ
Fearless heart.
นี่ warp กลับบ้านแล้วครับเพราะว่า mana หมดครับ mana เหลือน้อย
Our turret has been destroyed.
วิ่งขึ้นไปใหม่ครับตรงกลางเริ่มบวกกันอีกแล้ว นี่ครับไทเกียวครับ กระชากกลับมาครับ ได้ตัวที่5มาแล้วครับเห็นป่ะเอสเตอร์ slow ทีนี้เดินไม่ออกเหมือนกันนะ
Stop me.
นี่ครับยูเดลาช็อตเราครับ เราเลยเห็นครับงัดมาตีครับเจอเอสเตอร์ slow ไปครับอันนี้ฟังโก้ได้ไปครับ
Fearless heart can soar to the heavens.
เห็น rune ครับเห็น rune เห็น rune ไม่ได้ครับ นิ่งนิ่งนิ่ง
Your impudence will not be tolerated.
Initiate retreat.
item ชิ้นที่2นะครับพี่จะออกเป็นในนี่เลยครับ ดาบวิเศษนะครับเพราะว่า คือตั้งใจที่ว่าจะให้ไม่ตายครับก็เลยต้องออกของป้องกันตัวเองครับและอีกอย่างดาบวิเศษมันก็มี damage 60 ครับ
Turret has been destroyed.
นี่เราจะลงมาบวกกับเฟย่าครับ แต่ไม่ไหวครับเพราะว่าไม่มีดูดเลือดนี่เฟย่าเขามี stun ด้วยครับ เห็นปะเราก็ถอยครับทีมเรามาครับเอสเตอร์มาฮิวให้เห็นปะ เราก็บวกได้นะครับนี่ เอสเตอร์ฮิวรัวๆครับดูเลือดเด้งเนี่ย
Body is a weak spot.
ก็ถามว่าเอสเตอร์เป็นตัวมีประโยชน์ไหมก็คิดว่ามีประโยชน์แหละครับแต่ว่า ก็ต้องมีทีมที่ดีแล้วก็เชื่อใจกันได้ครับแล้วก็ ต้องถึกนิดนึงครับให้เข้าถึงยากครับนี่วิ่งไปหายูโดลาครับ หัวไทเกียวอยู่ครับนี่ครับงัดยูโดลามาตีต่อครับ
Enemy godlike.
ได้ตัวที่7มาแล้วครับ นี่ใช้ยอมแพ้เนี่ย กด แบบไม่ได้กดเลือกครับกดเลือกไม่ทัน ปกติจะใช้จู่โจมครับรอบนี้ใช้เป็นยอมแพ้ นี่เจอเฟย่าครับแทงครับแทงครับจะหนีครับแต่มีฟังโก้เข้ามาช่วยครับเลยใส่ครับ
Enemy legendary.
ได้ตัวที่8มาแล้วครับ
Your whole body is a weak spot.
นี่ครับตีเต่าเอสเตอร์เขาก็ฮิวให้เราครับ
An enemy has slain
ก็ถ้าถามว่าเทียบกับราฟาเอล พี่ว่าสูสีนะสูสีนะ เพราะว่า คุณสมบัติแบบ มันแตกต่างครับมันต้องบอกว่ามันแตกต่างครับเอสเตอร์เนี่ยเป็นการลิงก์นะครับ แต่ว่าราฟาเอลเนี่ยฮิวแล้วสามารถหนีได้แต่ว่าถ้าลองคิดดูว่าเอาราฟาเอลกับเอสเตอร์มายืนคู่กันนะบันเทิงแน่นอนเนี่ย
It would take an army to stop
ผัดกันฮิวนี่มาโนทออีกตัวเบนอีกตัวเอาเข้าไป <laughs> เดี๋ยวสายฮิวก็ต้องมานะครับนี่ครับยูโดลาครับดักซุ่มแทงกันอยู่ในป่าครับ เขาจะหนีครับนี่เขากดจู่โจมหนีเหมือนกันครับ แต่เราวิ่งไวกว่าครับนี่เจอเอสเตอร์ slow เห็นปะ เดินแทบจะไม่ออกนะครับ ยูโดลาช็อตเราอีกโอ้โหเห็นป่ะเรามีดาบวิเศษครับถ้าไม่มีดาบวิเศษนี่ตายไปแล้วครับ
Launch attack.
นี่เลือดเหลือน้อยแล้วครับ ก็ได้ดาบวิเศษกับวิญญาณสีโลหิตมานะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปที่พี่จะซื้อนะครับก็เป็นนี่เลยครับ เกาะอมตะนะครับ ใช้อมตะเลยครับไว้เกิดครับจะได้ไม่ตายครับ เอาพูดง่ายๆครับกันตายอ่ะกันเหนียวอ่ะ ออกไอเทมกันเหนียวอย่างเดียวครับเกมนี้ นี่ได้มา9แล้วครับ
It would take an army to stop me.
วับกลับบ้านก่อนมานาหมด นี่รูนเต็มเลยอะรูนทั้งรูนส้มรูนม่วงเลยครับ ตรงกลางเริ่มบวกกันแล้วครับ นี่เราไปข้างหน้าสุดเลยเราเก๋า โอ้ไทเกียวเขาร่วมมาก่อนครับนี่พี่วิ่งเข้าข้างหลังเลยครับกดยูโดลาครับเพราะว่าไทเกียวกดไม่ลงแน่นอนครับ นี่ครับได้ยูโดลาแล้วก็หนีครับ โดนเข้ามาขย้ำครับ นี่กลางดงเลยครับแอบครับแอบครับมีเอสเตอร์ลิงก์ให้ครับ ตีคีปด้วยเป็นไง ตีหาเลือดครับ หาเลือดหรือหาเรื่องก็ไม่รู้ นี่เฟย่าครับเอสเตอร์ฮิวให้เราครับเราก็หวดครับ ได้มาอีก1 kill ครับไล่แทงเอสเตอร์ครับ kill ที่2มาแล้วครับ ยังไล่ kill อยู่ครับ triple kill ครับนี่ครับไทเกียวครับโดนฟังโก้กระชากกลับมาครับ ได้ค่า4มาด้วยครับเกมนี้ นี่จะเอายูเดลาค่า5ได้จังหวะนี้ แต่ว่าระยะเวลามันไม่ได้ครับ ระยะเวลามันห่างมาแล้ว แต่ว่ามีอมตะเห็นมาก็เลยเข้าไปแทงครับ ไม่งั้นได้ค่า5แล้วเมื่อกี้เสียดายครับนิดเดียวเอง นี่ก็ได้มา15แล้วครับ เล่นเซิร์ฟทดสอบก็ดีอย่างนะว่าแบบ เขาเรียกอะไรได้เล่นก่อนใครอ่ะ แต่ว่าก็จะเจอ bug เจออะไรหลายๆอย่างก่อนแค่นั้นเองครับ พี่ยังเคยคิดว่าจะมาเล่นเซิร์ฟทดสอบเลย เพราะว่าเซิร์ฟจริงโลกมันโหดร้ายครับหนีไปเล่นเซิร์ฟทดสอบอะไรอย่างนี้แต่ต้องมานั่งซื้อฮีโร่ใหม่ซึ่งไม่ไหวไง ต้องมานั่งซื้อ skin ใหม่อะไรอย่างนี้ เซิร์ฟจริงโลกมันโหดร้ายครับ <laughs> ไปไหนก็โดนแต่ยำครับ นี่ทีมฝั่งตรงข้ามดันบ้านมาแล้วเหลือเราคนเดียวครับมีเซเบอร์มาช่วยครับ ตอนนี้เราได้มา15แล้วนะครับ เป้าหมายคือ 25-0 นะครับ 25-0 รู้สึกจะได้เทพเสด็จครับ นี่เราก็ใส่เลยครับงัดเข้ามาครับ เรียบร้อยครับ เรามียอมแพ้ด้วยครับงัดมาแล้วก็แทงแล้วกดยอมแพ้นี่เอสเตอร์ฮิวให้เราเห็นป่ะ เราเข้าไปหวดครับงัดกับไทเกียวครับ นี่เอสเตอร์กำลังวิ่งหนีครับ เปิดแล้วเปิด ulti ครับแทงครับจ้วงแทงนี่เขา slow มาแล้วก็งัดกลับมาครับ ได้มาอีก3ครับเป็น18ครับ เหลือยูโดลาครับนี่ก็ไม่ดันด้วยครับตีป้อมครับจะเอา 25-0 ครับ
Has been slain. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
นี่เราก็ได้เทมเขี้ยวแห่งลาภมาอันหนึ่งนะครับ เริ่มบวกกันอีกแล้วครับ มีเฟย่านะครับ มีไทเกียวครับ เราก็เข้าไปแทงกลางวงเขานั่นแหละ
Ally has been slain.
มอสคาร์ฟได้ไปครับตัวนี้ ยูโดลาครับ ยูโดลาผ่าหัวไว้ครับ ฝั่งตรงข้ามเขาก็มา3นะครับนี่
Has been slain.
ยูโดลาฆ่าไปอีกตัวครับ
Initiate retreat.
อันนี้เราไม่ไหวครับ เราหนีออกแล้วครับ เพราะว่าอมตะเราหมดครับ กดรีเจนเลือดแล้วเดินลงนะ
Request backup.
ว้าวกลับบ้านเลยครับ
Your team destroyed a turret.
กันตายครับ
Ally has been slain.
วิ่งขึ้นไปใหม่
Request backup.
นี่ครับเขากำลังบวกกันเราก็เข้าข้างหลังครับ
Killing spree.
เราชอบเข้าข้างหลังครับ เพราะเราจะมาเล่นตัวบางๆข้างหลังครับ นี่ยูโดลาก่อนเลยครับ
Shut down.
แล้วก็เอสเตอร์ครับ งัดกลับมาครับ เรียบร้อยครับเอสเตอร์
Legendary. Initiate retreat. Launch attack.
นี่ก็ถอยนะครับ เพราะว่าอยากได้ค่าไง ได้19แล้วครับ อีกตัวเดียวก็ได้ เทพเสด็จ20แล้วครับ
Initiate retreat has been slain.
เกมนี้แค่18นาทีเองครับ13ละ14นาที
Enemy has been
ตีอยู่ครับ หนีกลับอ่ะหนีกลับไม่ยอมจบครับ วิ่งไปเรื่อยครับ มาตีเต่าครับ
The enemy has slain. An enemy has been slain.
เปิดอันติเปิดอันติห้าวหาญห้าวหาญ <laughs> ไม่มีใครครับ เห็นยูโดลาครับ แต่ว่าเพื่อนเขาเต็มเลยเดินกลับเลย
It would take an army to stop me.
นี่ครับ เขาเล่นเอสเตอร์เราก็เล่นยูโดลาเขาครับ นี่เอสเตอร์เขาลิงก์ให้ยูโดลาเราก็ไล่แทงไม่เลือกครับ เหมือนเดิมครับ เราก็ต้องไล่แทงตัวบางครับในเอสเตอร์เขา slow เห็นปะ วิ่งหนีครับ มียุนเจ้าวิ่งตามมาครับ แอบอยู่ในป่าครับ รอแทงครับ แทงก่อนได้เปรียบครับนี่เอสเตอร์เขาลิงก์ให้ยุนเจ้านะครับ
Legendary.
เราก็วิ่งไล่แทงครับ เอาแทง creep แทง creep
Enemy has been slain.
Enemy double kill.
ค่าเอเตอร์ได้มาอีก1ตัวครับ
Body is a weak spot. Heroes never fade!
Double kill. An enemy has been slain.
นี่บวกกับเฟย่าครับมีฟังโก้เข้ามาช่วยกระชากไว้ครับ เฟย่าจะหนีครับโดนรัวๆครับ นี่ได้มา23แล้วครับ อีก2ตัวก็ได้25แล้วครับก็ได้5ดาวแล้ว
Only the fearless heart can soar to the heavens.
5ดาวของเทพเสด็จนะครับ
Heroes never fade! It would take an army to stop me.
You destroyed a turret.
เข้ามาตีกันในป้อมเลยครับหวดยูโดลาครับ
Legendary.
ได้ยูโดลามาครับก็ต้องถอยครับแต่มีฟังโก้เข้ามาช่วยครับแต่ฝั่งเขาเนี่ยมีเอสเตอร์ครับ เอสเตอร์ไทเกียวยุนเจ้าครับนี่เปิดหนีครับเปิด ulti วิ่งครับโกย แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ตายก็ไม่ตายครับอมตะขึ้นแล้ว
It would take an army to stop me.
ได้มา24แล้วครับ
Heroes never fade!
ทีมเรามี AFK นะครับมอดครับ
An enemy has been slain.
ห่วงรูนอีก
Request backup.
เฟย่าครับเฟย่ามีอมตะแล้วบุกเข้ามาคนเดียวครับห้าวครับ
Soar to the heavens.
มีเอสเตอร์เขาเข้ามาช่วยครับ ฟังโก้กระชากเอสเตอร์มาครับเราก็เลยแทงเอสเตอร์ก่อนครับถอยครับถอยมาตั้งหลักครับงัดเข้ามาครับงัดเฟย่าเข้ามาให้ป้อมยิงครับดาบพิเศษขึ้นครับ
Army to stop me.
นี่ครับเข้าไปแทงครับ
Enemy legendary.
ได้ยุนเจ้ามาอีกตัวครับเหลือเฟย่าครับ
Enemy double kill.
ได้มา26แล้วครับ
Fearless heart.
แล้วตรงกลางยูโดลานี่ฆ่าทีมเราไปครับ
Request backup.
นี่ครับเข้าไปบวกนะครับดูเลือดเหลือแค่นั้นครับ แต่ว่ามีอมตะไงเลยกล้าบวกครับเพราะว่าคิดว่ายูโดลา skill หมดแล้วก็
Body is a weak spot.
ฝั่งโกลากมาจังหวะสวยครับ แทงตายไปอีกหนึ่งตัวครับเหลือเอสเตอร์นี่วิ่งใส่เลยครับดูเปิดใส่เลยครับ
Enemy double kill.
ได้มา28แล้วครับ
Take an army to
แล้วก็ไทเกียวครับหวดครับหวดครับฟังโก้ตี ulti ไว้กระชากกลับมาครับ
Triple kill.
ได้ triple kill มาครับ
Ace.
เนี่ย คือฝั่งตรงข้ามเขาไม่ยอมออกมาครับยุนเจ้าอ่ะ แบบแล้วทีมเราเข้าไปตีป้อมครับ พี่ยังไม่ตีอยู่แล้วครับพี่เดินกลับแล้วครับยืนรอแล้ว
stop me.
แต่ว่าเอสเตอร์ทีมเราเข้าไปตีครับมันก็เลยได้แค่29ครับ
Initiate retreat.
เนี่ยสั่งถอยหลังเห็นปะ Victory นะครับ ก็ได้ไป29นะครับ ได้ไป29ครับ ดูเอสเตอร์นะครับ ค่า0นะครับ แต่ช่วย18นะ จริงๆแล้วตัวนี้มันก็โอกาสค่าน้อยอยู่แล้วครับ ด้วยหลายๆอย่างของตัวเขาเองนะครับ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ